ได้สนุกเสมอเมื่ออยู่กับเรา ได้สนุกเมื่อเข้าในป่าด้วยกัน เส้นทางนี้ดนตรีบันเทิงมากมาย เราทั้งหลายพร้อมที่จะทำให้คุณอยากร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยนี่บูบูเขาชอบเรื่องสำรวจ นั้น บี แอล อัจฉริยะ บี แอล
เฮ้
และบอนนี่แสนน่ารักและใจดีเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมกันแล้วก็ไปเลยร้อง ร้อง ร้องกันแล้วนะโคกน้อยเต้น เต้น ลุกมาเต้นกับพวกเราเรียนและเล่น กับสิ่งที่น่าสนใจ บูบูและเจ้านกฮูก
ตอนนั่นไม่ใช่แม่เขา <laughs> บอนนี่ อีกสองลูก
มาทางนี้ฮึบอีกสามรับได้ดีบอนนี่
ฮะ นั่นเสียงอะไรนะอืม
หืม
เออ
หืม
เสียงแปลกชะมัดเลย
หืม
มันเหมือนมีใคร
หืม
ร้องไห้
ไปดูกันว่าคือเสียงอะไรเสียงมาจากที่นี่
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยไม่ได้ทอด นี่มันตัวอะไรกัน
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรแต่ฉันต้องเก็บเสียงที่เขาทำมาให้ได้เลย
เบบี้บาเบิล ฮ่าดูเหมือนเขาจะอยู่ตัวคนเดียว เขาอาจจะหลงทางกับแม่ก็ได้อะ
เอาไงดีล่ะ
งั้นเรามาช่วยทารกตามหาแม่เขากัน แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นสัตว์ชนิดไหน
เขามีจมูกยาว
ใช่ ยาวมาก แถมยังดูเหมือนงวง
<laughs> งวงเหรอ <laughs> เธอคิดงั้นเหรออาจใช่แฮะ
ถ้ามีงวง งั้นเขาคงเป็น
ช้างน้อย
คุณช้างคะ เราพาลูกน้อยที่หายไปมาให้
อ่า
ฮะแต่เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกฉันนี่ ลูกฉันอยู่ตรงโน้นนะ
อ้าว เธอไม่ใช่แม่เขา
ฉันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้หรอก เขาตัวเล็กเกินกว่าจะเป็นช้างได้นะ ตัวเล็กเกินแถมมีขนยาวอีกต่างหาก
แต่ตอนเกิดช้างก็ตัวเล็กไม่ใช่เหรอ
อืม อืมอืม
ไม่ขนยาวด้วยเหรอ
อืม อืมอืม
แต่ ถ้าทารกที่มีงวง ไม่ใช่ช้างน้อย แล้วจะเป็นสัตว์ชนิดไหนได้ล่ะ
อืม ถ้าจมูกนี้เป็นงวงแล้วก็ทารกอาจจะเป็นแมมมอธสมเสร็จก็ได้นะ แต่นี่ไม่ใช่งวงหรอกจ้ะฉันไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดไหนที่จมูกแบบนี้ แต่ฉันรู้จักหางนี้ มันคือหางของมาโมเสสนะจ๊ะ
มาโมเสสลิงงั้นเหรอ
เธอเป็นแม่เขา
ฉันงั้นเหรอ
เธอไม่ใช่แม่เขา
ใช่ ทารกนี้ไม่ใช่มาโมเสสน้อย เขาไม่เหมือนลิงด้วยซ้ำ แต่หางก็ดูเหมือนของคุณเลย อ๋อ แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเยอะแยะ มีหางขนยาวเหมือนฉัน ทั้งหมาป่า จิ้งจอก สกัง ฉันก็อยากจะช่วยนะ แต่อ้อเดี๋ยว ถ้ายืนและจมูกที่แหลมของเขา โอ้ใช่แน่ นี่คือลูกหมี
ลูกหมีเหรอ ไม่
เราเดินมาตั้งนานยังไม่มีวี่แววแม่หมีเลย
เฮ้ย แปลกมากๆ เราไม่เห็นจิ้งจอกน้อย แม้แต่หมาป่าหรือสกังไม่เจอสัตว์ที่มีหางขนยาว เพราะอะไรนะ เราไม่ยอมแพ้หรอก มาเร็ว เร่งการค้นหาแล้วตามตัวแม่หมีกันเถอะ โอ้โอ้เขาอยู่ที่ใด
อยู่ที่ไหนไม่รู้เลย
จะไกล
หรือไกล
เขาไปอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้
อยู่ทางขวาหรืออยู่ทางซ้าย
อยู่ที่สูงเหนือพื้นหรือใต้ดินกัน
กระโดดไปหน้าสักสามที
หนึ่งสองสาม และถอยหลังสองที
หนึ่งสองบนหรือล่างไกลหรือไกล บนกิ่งไม้หรือบนพื้นดินถ้ายังอยู่ในป่านี้ยังไงเราก็หาเขาเจอ
นั่นเธอ เราเจอแม่หมีแล้ว
เออ
เฮ้ย ความรักครอบครัวช่างแสนสวยงาม
โอ้โห ตัวอะไรน่ะ แหม น่ารักจัง น่ารักอะไรป่านนี้แถมยังน่ากอดเจ้าหนูนี่เป็นสัตว์ชนิดไหนกันเนี่ย
เธอไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่เขา
โอ้ใช่ น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่ลูกฉัน
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นแม่หมีของเขา
ไม่ใช่หมี เขาไม่มีแม่เป็นหมี เพราะเขาไม่ใช่หมี
แต่เขามีจมูกของหมี
และเขาก็ยืนเหมือนหมี
เฮ้ยสัตว์สี่ขาจำนวนมากยืนได้ด้วยสองขาและจมูกเขาไม่ใช่จมูกหมี
อ๋
เราจะทำยังไงทีนี้ เราทิ้งเขาไว้ในป่ากับหมีไม่ได้ แถมพาเขากลับบ้านด้วยก็ไม่ได้
เฮ้ย ทำไมเธอไม่พาเขากลับไปยังจุดที่เจอเขาล่ะ ถ้าเขาหลงแถวนั้น แม่เขาน่าจะอยู่แถวแถวนั้นนั่นแหละนะ
เบบี้เบบี หืม
หืมฮะ
อืม
ฮะ ฮะ
นั่นแม่เขา
ใช่
แม่โคอาที
ไม่อยากจะเชื่อเลย ป้าป๋าเรียกแล้วถึงเวลากลับบ้านแล้ว
ฮะ ฮะ
โอ้ เด็กหลงทางคือโคอาทีหรอกเหรอ
ใช่ค่ะ เราไม่ทันสังเกตเห็น <laughs> เพราะโคอาทีดูแปลกตาตอนเด็ก
แม่โคอาทีบอกว่าลูกของเธอหายไปตอนเราเจอเขานะครับ
ใช่ เราอยากช่วยค่ะ แต่ก็ลงเอยด้วยการพาทารกออกไปไกล
พ่อดีใจที่ทุกอย่างราบรื่นเมื่อลูกสงสัยว่าจะต้องทำอะไร มาถามพ่อกับแม่ได้ตลอดเลยนะลูก
ค่ะป๊าป๊า
วันนี้เราค้นพบครั้งใหญ่ หมีเป็นสัตว์ขี้เซามาก
เออฮะ
รู้ไหมว่าเขานอนหลับทั้งวันเลย
<laughs> เขาไม่ได้ขี้เซาหรอกบีเอล หมีเป็นสัตว์กลางคืน เหมือนกับหมาป่าจิ้งจอกและสกังค์โดยหากินกลางคืนและหลับในตอนช่วงกลางวันนะ
เอ อถึงว่าเราเลยไม่เจอสัตว์พวกนั้นเลย เขาหากินกลางคืนนี่เองนะ
ใช่จ้าลูกพูดคุยสัตว์ตื่นกลางวัน ส่วนหมีนั้นหากินตอนกลางคืนไงล่ะจ๊ะ
เฮ้ย ตอนนี้หนูง่วงกว่าหมีในตอนกลางวันอีก มาม่า ร้องเพลงสัตว์หากินกลางวันได้ไหมคะ หากินกลางคืน
หืมเธอพูดหากินกลางคืนเหรอบอนนี่
ฟิก
เพลงวันนี้คือสัตว์หากินกลางวันและกลางคืน
ร้องเลย
อ่าฮ
ร้องเลยมา
มาม่า
ะ
ม่าร้องเลย
ร้องเลย
อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้ากล่าวทักทายดวงตะวัน และตื่นแต่เช้าเพื่อมาทักทายกัน บอกต้นไม้ทุกต้นในพื้นป่า บอกนกร้องที่อยู่บนหน้าผาบอกกับฟ้าสีครามและเมฆขาวที่อยู่ไกลๆบอกกับเขาสิเจ้าแรคคูนและผีเสื้อน้อยกล่าวทักทายให้ได้ยินกับเป็ดในน้ำบอกทักกับเจ้าลิงน้อยที่บนต้นไม้ และทักทายสัตว์ทุกตัวที่ได้เจอวันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันถ้าได้เจอ วันและคืนคืนและวัน มันช่างแตกต่างกันมากเลยเธอ สัตว์ตอนกลางวันจะเติบโตเมื่อได้แดด สัตว์ตอนกลางคืนจะเติบโตใต้แสงจันทร์ บอกฝันดีกับหมู่ดาว บอกฝันดีกับพระจันทร์อาทิตย์และฟ้าบอกฝันดีกันไป จิ้งหรีดหิ่งห้อยจักจั่นรวมไปถึงนกฮูกน้อยแมลงเม่าและค้างคาวพร้อมหมาป่าและแรคคูนและทักทายสัตว์ทุกตัวที่ได้เจอ วันและคืน คืนและวัน มันช่างแตกต่างกันถ้าได้เจอ วันและคืน คืนและวัน มันช่างแตกต่างกันมากเลยเธอ
มองเงยทั้งต่างกันในป่า ฝันดีหมามา ฝันดีป้าป้า ฝันดีบีเอล ฝันดีบอนนี่ ฝันดีแม่ช้าง ฝันดีมาโมเสส ฝันดี โคอาทีน้อย มาม่าหนูควรพูดอรุณสวัสดิ์หรือฝันดีกับหมีคะ
<chuckles>